บรรยากาศสดๆเลยนะฮะเราก็ถ่ายกันไปลูกค้าก็ลองกันไปเขาจะหยิบตัวไหนเอาไปเลย <laughs> นี่นะ
ไม่ก็วันก็สิบเจ้า
นะ
ปกติ
ปกติเลยนะโอ้โหสิบเจ้านี่ปกติสุดๆ
ปกติ
เพราะว่ามันราคาแบบไม่แพงไม่แรง
นะ
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อ
คนได้ได้ไปโอเคอะจบ
นะฮะ แล้วก็มีชุดใหญ่ๆมีโอ้โหแต่แต่ชุดราคาขนาดเนี้ยคนกำลังนิยมนะ
ใช่ใช่
คือเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่เฮียขายไปกี่ชุดแล้วเนี่ย ชุดที่ไม่ถึงหมื่นอะชุดชุด
อ๋อไอ้ไอ้พวกที่มันขายวันวันเป็นสิบสิบอยู่แล้ว
เป็นสิบ
อ่าเด็กมัน ชุดพวกนี้มันลูกค้าลูกค้าก็นิยม
แล้วถ้าชุดใหญ่ๆอะเฮีย
ชุดใหญ่ๆ
สี่คูณสี่อะไรอย่างเงี้ย
สี่โอ้ไอ้ตัวนั้นเอาสี่สี่คูณสี่ก็มีทุกวันอ่ะ
มีทุกวันเหมือนกัน
มีทุกวันเหมือนกัน
แต่ว่าวันละชุดสองชุด
ไม่วันละสามสี่ชุด
สามสี่ชุด
สามสี่
แต่แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยวันละเป็นสิบ
วันละเป็นสิบ
ไม่ต่ำกว่าสิบ
อ่ามันมีอยู่วันหนึ่งลูกสาว
ฮะ
จัดจัดโปรโมชั่นวันหนึ่ง
ฮะ
เนี่ยรู้สึกว่ารุ่นนี้มั้ง
ฮะ
ให้เอ่อจัดห้าสิบชุดภายในสองชั่วโมงนะวันหมดเลย
ห้าสิบชุด
เนี่ย
ชุดเนี้ยนะ
ลูกสาวจัดโปรโมชั่นเนี่ย สองชั่วโมงนะ
สองชั่วโมง
ลูกค้าลูกค้าจองหมดนะลูกค้าบอกว่ายังมีอีกไหมลูกสาวจัดต่อให้ราคาเดิม
จอง หมดเลย โอ้โห เหรอโอ้โห นะฮะแล้วชุดใหญ่ไม่จัดบ้างเหรอฮะ
มันใหญ่มันใหญ่
เหรอ ต้องห้าสิบชุดอะไรเนี่ย นะครับเต็มที่เลยนะฮะเฮียเฮียดูลูกค้าด้วยนะฮะ เดี๋ยวอะไรเขาแฟนคลับ
<laughs> เด็กน้องก็ดูได้
แฟนคลับเฮียต้อยงั้นเลยเนี่ย
แล้ว
นะฮะบรรยากาศนะเราโอ้โหคือเราได้เห็นบรรยากาศนะว่าลูกค้ามาซื้อจริงๆนี่เราไม่ได้แบบเราไม่ได้เตรียมเลยนะว่าให้ลูกค้ามาวันนี้นะไม่ได้นัดเลยนะ
เนี่ยมัน อืม ไม่แล้ว
วันนี้เรามาปุ๊บเมื่อกี้ยังไม่มีลูกค้าเลยนะ
ก็
เพราะว่าเออตอนเช้า
หลังจากเนี้ย ลูกค้าจะมาเรื่อยๆถึงเมื่อคืนสองทุ่มยังมาเลย
สองทุ่มยังมาเลย
สองทุ่มยังมาเลย
แบบเลิกงานก็ยังมา
บางบางคนก็ว่าเออบางทีลูกค้าว่างว่างช่วงช่วงเย็น
ฮะ เอาขึ้นรถเลย
ยกขึ้นรถเลย
โอ้โหสายกี่เมตร
สายกี่เมตรเฮียต้อยก็ให้ให้ฟรีให้ฟรี
ผม ถามเลยเพราะว่าสายถ้าชุดเล็กเนี่ยสายมันเล็กใช่ไหมฮะ
ใช่มันไม่กี่บาทหรอก
แต่ แต่ถ้าชุดใหญ่มันเป็นสายไอ้สายสายใหญ่นะ
ใช่สายสายใหญ่
โอ้ไปขายเลย
ใช่
ไปขายไหม เหรอ เหรอเฮียไม่กลัวเขาลอกทองแดงไปขายเหรอ
แล้วก็ขายมัน
อันนี้ล้อเล่นนะฮะไม่ขายได้เท่าไหร่หรอกนี่ไงเฮียต้อยนะฮะเฮียต้อย
คุยกับเฮียเนี่ยถามเบียร์แถมไปสามขวดอะ
นะนะ จะซื้อผัดไทยมาไหมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปลองชุดอื่นต่อ
อ่ะชุดเงินต่ออ่ะชุดไหนที่
นะ ชุดไหนขายไปแล้วไม่เป็นไรนะฮะ
ชุดเอชุด ชุดสองคูณสองขายไปแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ใหม่
แล้วแล้วชุดเนี้ยเฮีย ชุดชุดชุดนี้ให้อีไอ อี คิวเลยฮะเนี่ย ไม่ใช่ให้อะไรนะมิกเลย
ไม่ไอ้ชุดชุดนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเดี๋ยวเปลี่ยนขอเปลี่ยน
ชุดนี้ อ๋อยังไม่เสร็จนะ
power เมื่อกี้มันตัด
เพราะว่า เพราะว่า power มันเล็กไป
เล็กไปเดี๋ยว ก็ไอ้ชุดนี้
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นชุด สี่คูณสี่
สี่คูณสี่สี่คูณสี่เดี๋ยวปัก
สี่คูณสี่
เดี๋ยวต้องลักลักปักนะฮะ ไฟไม่พอแล้วไฟไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
เป็นตู้
เดี๋ยว
บี บี
ให้ดูบรรยากาศนะฮะ
สิบเท่าไหร่สิบห้า
สิบห้าสิบห้า
สิบห้านิ้ว
อ่ะเดี๋ยวคุณคุย
กลางแหลมก็เป็น
คุยไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเดินไปดูเขาตรงนู้นแป๊บหนึ่งเขาขนกัน
อืมเดี๋ยวก็กลับแล้ว
นี่นะฮะเขาก็ลองเสียงตรงนี้นะฮะ
การค่ะ แล้วก็ไปเบรก การต่อก็ แล้วก็พี่มาพ่วงมาพ่วงใบหนึ่ง ค่ะ และสิบโลไหนก็ได้ค่ะพี่สองโลโลสิบโลไหนก็ดังหมด แล้วก็อีกโลนึงก็เผื่อไว้ให้ลูกค้าที่ อนาคตที่ไปต่อสี่คูณสี่อะไรก็ได้หมด
เอาเลยครับตามสบาย โอ้ตามสบายคือปิดเลยอ่าเรียบร้อยแล้วลองเรียบร้อย
ลองเรียบร้อยจะขึ้นรถเลยค่ะ
อ่านะฮะ
สายเจ็ดเมตรสองเส้นสายสามเมตรสองเส้น
นี่เอารถมาเองเลยใช่ไหม
นี่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มาจากอยุธยาเลย
อยุธยาครับ
เจ็ดเมตรสองเส้น
ก็นะฮะ ช่วงนี้รถติดใช่ไหม
โอ้โหติดมาก
ติดใช่ไหมวันนี้
มาตั้งแต่เช้าเลยครับ
แต่ขากลับคงสบายๆนะฮะ
ครับ
และไม่ได้ถ่ายคลิปเหรอ
ปีใหม่นี้ขอมีความสุขนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
นะฮะมาดูลูกค้าลองเสียง
นี่เขามีแต่เครื่อง
เอ็กโคเลยฮะเอ็กโคเอ็กโค
ปลั๊กไม่แน่นปลั๊กไม่แน่น
ลองไหมฮะลองไหม
พี่เปิดไมค์ใช่ไหม ดุ้งตัวลอยเลย
เก็บปลั๊กอย่าไปติดอย่างนั้น เก็บปลั๊กไปจับนี่
เราจะลองไมค์กันนะฮะ ซื้อไมค์ซื้อหลายอย่างนะฮะมีหลายอย่างนะฮะ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะฮะลำโพงแอมไมค์มีครบ
โล โล โลโลหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดเจ็ด โลหนึ่งสองสามสี่ โล โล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  โลโล โลหนึ่งสองสามสี่โล โล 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 โลโลดังไหม ยังดังอยู่เหรอ โลโล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test test
พี่ลองเดินไปตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โลโล
ลองลองเดินบาง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ว่าสัญญาณแค่ไหนคะ อยู่ไหนเนาะ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่งสอง
ถึงไหนแล้ว
โลหนึ่งสองสามสี่
ไกลไหมพี่ ค่ะ
ไปหน้าบ้านยังดังอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะให้รู้ไงว่าสัญญาณได้ไกลขนาดไหน ใช่ค่ะอยู่ใกล้ก็หอนต้องต้องปรับให้โคลงหมดเลย เขาเล่นเขาเล่นได้โคเยอะมันก็
โลหนึ่งสองสามสี่ โล
อ๋อ
แรงกว่าแพงกว่าแต่ยังก็ไม่คิดราคาเพิ่มนะมันแพงกว่าห้าร้อยยังก็ไม่คิดราคาเพิ่ม ก็ ยังก็รับประกันเลยนะ น้ำหนัก เอาแรงกว่าใหญ่กว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ย ลูกค้าจะจะเพิ่มเป็นสี่คูณสี่ลูกค้าเพิ่มตู้ได้เลยนะเพิ่มตู้ได้เลยลูกค้าเพิ่มตู้สองใบข้างบนก็ได้เพิ่มเป็นสี่แต่ลูกค้าต้องเพิ่ม power อีกตัวนะเพื่อจะมาขัดเสียงกลางข้างบนแยกอิสระแต่อันนี้เราเราทำแบ่งครึ่งกันอยู่นะ อ่าเป็นเป็นไม้ particle เนื้อแข็งนะไม้หนาหนายี่สิบมิลนะสีแห้งสีนี่โอ้โหเมื่อกี้ยังขูดยังเล่นอยู่เลย คมคมแน่นแข็งปักตะแกรงนี่ก็ ตะแกรงเหล็กหนาๆใต้ไม่ลดสเปคเลยทุกอย่างเนี่ยสเปคเดิมหมดเพิ่มสเปคด้วยเพิ่ม power เนี่ยว่า เพิ่ม power ขึ้นมานะ ก็ราคาเดิมยังเป็นราคาเดิม ตู้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยมันเนี่ยลูกค้าเข้ามา รู้สึกจะในเข้ามาอีกเจ้าแล้วเจ้าที่แปดที่เก้าแล้วเนี่ยลูกค้าเข้ามาตลอดสวัสดีครับวันนี้ไปที่เก้า นะ ก็วันประมาณสิบเจ้า